สวัสดีครับก็กลับมาพบกับรายการพูดจาภาษานักขายนะครับกับผมบอลลี่ศุภณัฏฐ์ หงษ์วัฒนาใจงามกันอีกคลิปหนึ่งนะครับปัจจุบันเนี่ยผมเองดูแลหลายๆองค์กรทั้งช่วยสัมภาษณ์คัดเลือกพนักงานขายรวมถึงตอนนี้ก็ได้มีส่วนในการเข้าไปอยู่ในโครงการพัฒนานักขายรุ่นใหม่นะครับซึ่งแน่นอนก็จะมีนักขายหลายๆคนที่กำลังเปลี่ยน field นะครับจากสายอาชีพเดิมมาสู่การเป็นเซลล์หรือแม้แต่คนที่เคยเป็นเซลล์อยู่แล้วอยากจะมาเติมเต็มและพัฒนามากยิ่งขึ้นวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์กันว่าเอ๊ะจากในช่วงเนี่ยเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไปช่วยในการคัดเลือกในการพัฒนาคนที่เข้ามาเป็นอาชีพนักขายแล้วอ่ะผมเจออยู่บางเรื่องเนาะที่อยากจะมาเป็นข้อแนะนำละกันนะครับในฐานที่เป็นเซลล์รุ่นพี่เนาะว่า ถ้าจะเข้ามาเป็นเซลล์แล้วน่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างเนาะ สำหรับข้อแรกนะครับสิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกเลยสิ่งที่นักขายหลายคนนะครับที่ทำงานแบบมืออาชีพเต็มที่แบบ 100% จะเจอและเลี่ยงไม่ได้ซึ่งสิ่งนี้ผมบอกไว้ก่อนเนาะคือเราไม่ได้โลกสวยแล้วกันนะว่าอาชีพเซลล์มันจะดีไปทั้งหมดแต่เราต้องเจอแน่ๆนะครับและอาจจะต้องทำใจและปรับตัวซะข้อแรกเลยนะครับถ้าใครเป็นคนที่ ซีเรียสกับเรื่องของการกินข้าวเรื่องสุขภาพผมบอกเลยข้อนี้เจอแน่นอนครับข้อแรกคือการเป็นเซลล์นั้นคุณจะกินข้าวไม่ตรงเวลาอย่างแน่นอนผมเจอบ่อยๆเนาะคือหลายๆคนคิดว่าเอ๊ะเรามีสิทธิ์ในการทำงานมีสิทธิ์ในการวางตารางการทำงานเวลาของเวลาส่วนตัวอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะช่วง 7 โมง 8 โมงฉันต้องได้กินข้าวเช้าเฮ้ยช่วงเที่ยงก็ต้องเป็นช่วงที่ฉันต้องได้พักเฮ้ย6 โมงเย็นต้องกินข้าวแล้วอะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะหรือบางคนอาจจะกำลังเข้าคอร์สกับเทรนเนอร์แล้วคือต้องมีการทำเวลาในการทานอาหารนะบางคนทาน4มื้อ5มื้ออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยครับอาชีพเซลล์สิ่งที่คุณเจอเรื่องแรกแน่นอนคุณไม่สามารถกำหนดเวลาของการกินข้าวได้อย่างแน่นอนครับ และจะบอกให้ว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นเพราะช่วงที่มันพีคที่สุดเนี่ยในการเข้าไปทำการขายก็คือช่วงเวลาที่ลูกค้ากำลังจะไปทานข้าวเริ่มวางมือจากงานแล้วกำลังจะไปทานข้าวแล้วคุณก็ไปเสียบตอนนั้นนี่แหละจังหวะนั้นนั่นแหละเป็นช่วงที่มีโอกาสที่ดีที่สุดเพราะเขาจะไม่ยุ่งกับงานและมีโอกาสที่จะปลีกมาจากโต๊ะทำงาน กับอีกจังหวะหนึ่งก็คือจังหวะที่ลูกค้าไปทานข้าวเรียบร้อยแล้วเขากำลังจะกลับมาเริ่มงานแล้วคุณได้ไปเจอเขาก่อนแล้วเขากำลังฟรีๆก่อนที่จะเริ่มงานถัดไปไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายหรือกำลังจะเป็นช่วงทานว่างก็แล้วแต่จะบอกเพราะฉะนั้นนี่คือช่วงพีคของการขายแต่ถ้าวันนี้ครับเราเป็นนักขายแล้วเรายังยึดติดยังซีเรียสอยู่ว่าเฮ้ยเที่ยงฉันต้องได้กินบ่ายโมงฉันค่อยทำงานบอกเลยนะครับไม่ได้ขายกันอย่างแน่นอนนะครับอดแน่นอน 100% นะครับช่วงที่คุณจะต้องไปทานข้าวคือช่วงที่คุณว่างจากการเข้าพบลูกค้าแล้วเท่านั้น และนี่ผมยังไม่รวมว่าอย่าคาดหวังว่าชีวิตจะได้ทานข้าวบนโต๊ะแบบปกติคนทั่วไป เพราะนักขายแบบตัวท็อปจะบอกให้ครับไม่รอดแน่นอนผมเองเจอมาแล้ว คือบางทีมื้อสำคัญของคุณคงต้องทานอยู่บนรถ อาจจะต้องขับรถมือเดียว มือนึงขับพวงมาลัยมือนึงจับขนมปังกินอะไรเป็นต้น เพราะฉะนั้นไม่งั้นมันไปไม่ทัน มันไม่ได้ขายของกันนะ อันนี้จะบอกเลยนะครับสำหรับคนที่จะมาเป็นเซลล์นะครับ หรืออยากจะเป็นเซลล์แล้วข้องใจว่าทำไมคนอื่นบริหารเวลากันดีจัง นี่แหละครับ อย่างแรกที่คุณต้องเจอและต้องทำใจยอมรับก่อนเลย รับรองไม่รอดแน่นอน อย่างที่2สำหรับอาชีพนักขาย ข้อนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ เมื่อกี้เป็นเรื่องเวลาของการทานข้าวถูกไหมแต่รอบนี้จะเป็นเรื่องของเวลาในการกลับบ้านครับ นักขายบอกเลย ไม่ต้องไปคาดหวังนะ5โมงเลิกงานกลับบ้านใช้เวลาเดินทาง1ชั่วโมงถึงบ้านอะไรนี้เป็นต้น สิ่งที่สำคัญมากที่สุดสำหรับนักขายครับ คือเราควบคุมไม่ได้ว่าลูกค้ารายสุดท้ายของเราเนี่ยจะจบงานเมื่อไหร่ จบงานตอนไหน และถ้าวันนี้เราไปเจอลูกค้ารายสุดท้ายตอนประมาณ4โมง5โมงแล้วมันติดพันบอกเลยนะครับ เราจะมาชิ่งกลับบ้านเนี่ย อดไม่ได้กินเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนักขายทำใจไว้เลยครับว่าคุณกลับบ้านดึกแน่นอน รับรองว่าไม่สามารถจัดการเวลาในการกลับบ้านในตอนสุดท้ายได้ เพราะฉะนั้นทำใจเลยครับ การเป็นนักขายและยิ่งบางวงการผมอยากจะบอกเนาะว่าบางวงการโชคดีในหลายอุตสาหกรรม คือเข้าไปเจอกับเจ้าหน้าที่เจอจัดซื้อ ซึ่งเขาก็เลิกงานแค่ประมาณ5โมงเย็นเพราะฉะนั้นเต็มที่เลยคุณอาจจะคุยกับเขาติดพันถึงแค่5โมงครึ่งแล้วได้กลับบ้านแต่บางวงการผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าช่วง5โมง6โมงอาจจะไม่ได้คุย อาจจะมีลูกค้าบางรายเขาสะดวกหลัง6โมงเย็นบางรายบางวงการหนักเลยที่ผมเจอมาอีกเขาสะดวกตอน2ทุ่ม2ทุ่มครึ่งเพราะฉะนั้นใครกลับบ้านนอนก่อนนะครับรับรองปิดยอดไม่ได้แน่นอนอดคู่แข่งเอาไปกินเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือบอกเลยรับรองว่าถ้าจะเลือกเป็นเซลล์แล้ว ปฏิเสธไม่ได้แน่นอนครับรับรองการกลับดึกเกิดขึ้นและอาจจะเกิดบ่อยด้วยซ้ำ นะครับอันนี้ง่ายๆเลยเบสิก2อย่างแล้วเนาะที่ผมมักจะเตือนก่อนเลย อันที่3ก็คือเรียกว่า คุณจะต้องเผชิญกับการโดนกดดันและบี้ยอดอยู่แน่นอน เวลาทำงานในแผนกอื่นในสายงานอื่นเขาอาจจะให้งานมาเป็นจ็อบถึงเวลาก็มาตามกันแต่ตามแล้วเสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างเสร็จล่าช้ามันยังรู้สึกว่ามันยังพอผ่อนผันกันได้ถูกไหมแต่ในส่วนของการเป็นเซลล์ครับคือมันเลี่ยงไม่ได้ครับคือยังไงรับรองคุณโดนบี้ยอดยิ่งถ้าเกิดคุณเจอหัวหน้าที่ฟิตมากๆนะบางทีบี้เช้าสายบ่ายเย็นค่ำวันหนึ่งโดนบี้อยู่5รอบนะครับอย่างอะไรเป็นต้นเนาะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าอาชีพนักขายมันกดดัน มันแบกรับหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มันไม่ใช่แค่ตัวคุณที่แบกรับอย่างเดียว ตัวหัวหน้าคุณเองก็แบกรับอยู่ หรือบางคนนะไม่มีหัวหน้าโดยตรง ขึ้นตรงกับผู้บริหารที่เป็นเจ้าของเลยเนี่ย บางครั้งก็คือโอ้โหเจ้าของก็แบบแบกรับหลายอย่างมากพออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ารับคุณเข้าไปแล้วยอดขายมันไม่เกิดเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าเขาเองก็คงจะส่งผลเสียหายมหาศาลอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นการเป็นเซลล์เนาะคือยังไงก็เลี่ยงไม่ได้ครับ คือมันต้องโดนบี้ยอดอย่างหนักหน่วงนะครับ อย่างสุดท้ายที่อยากจะแนะนำเลยนะครับสำหรับน้องๆที่จะเข้ามาเป็นเซลล์นะครับ ก็คือคุณต้องมีรถ บอกเลยคุณต้องมีรถนะครับ ผมมั่นใจคือมันอาจจะมีหลายที่เนาะที่เขาบอกว่าเอ้ยคุณเป็นมาเป็นเซลล์บริษัทผมเนี่ยคุณไม่ต้องมีรถก็ได้ เดี๋ยวเรามีค่าเดินทางให้ บางคนก็บอกเอ๊ะถ้าลูกค้ากลุ่มแบบนี้ก็คือเดี๋ยวนั่งรถไฟฟ้านั่ง การเดินทางแบบสาธารณะเอาอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะแต่ผมบอกเลยนะ คือทุกวันนี้จะเจอบ่อยก็คือหลายๆ คนอยากเป็นเซลล์แต่ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจลงทุนโดยเฉพาะแม้แต่การออกรถ เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยนะในฐานะเซลล์รุ่นพี่นะอันนี้บอกแบบบอกรุ่นน้องเลยนะคือไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยรถเนี่ยออกไว้เถอะมีไว้เถอะผมเข้าใจว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายและหลายๆคนเนาะก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ชัวร์พี่มันแบบมันไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แล้วก็เกิดทำไปได้สักพักหนึ่ง3 เดือนแล้วผมไม่ผ่านโปรล่ะ ผมจะทำยังไงกับไอ้รถคันนั้นดีอะไรเป็นต้นเนาะผมจะบอกว่าเท่านี้คุณเลือกมาเป็นเซลล์แล้วนะครับ ถ้าคุณเลือกมาเป็นเซลล์แล้วนะ ผมบอกเลยทรัพย์สินที่สำคัญมากที่สุดที่ทำให้ผู้ว่าจ้าง อยากจะจ้างคุณเนี่ยอยากจะจ้างน้องๆเนี่ยบอกเลยเขาดูแน่นอนเรื่องรถแน่นอนครับ ถ้าลองเทียบกันดูเนาะไม่ว่าคุณจะ present เก่งแค่ไหนหรือมีประสบการณ์ยังไงก็แล้วแต่เข้าไปเทียบกันเข้าไปนั่งอยู่ในห้องกัน2คนเนี่ยปรากฏว่าคนหนึ่งมีรถคนหนึ่งไม่มีรถบอกเลยนะครับว่าภาษีเนี่ยมันไปตกอยู่กับคนมีรถก่อนเสมอนะครับแล้วถึงแม้คุณจะสัมภาษณ์ได้ดีดูมีแววน่าสนใจแต่พอคุณไม่มีรถปุ๊บเนี่ยบอกเลยคะแนนตกควบเลยนะครับแทบจะแบบโหแบบมันตัดสินใจต่อไม่ได้อะมันยากมากๆเลยนะครับที่จะตัดสินใจเลือกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงแล้วแต่ผมเชื่อว่ามันมีประมาณสัก 20% แหละในวงการเนี่ยที่รับเซลล์แล้วบอกว่าไม่ต้องมีรถก็ได้ เข้ามาก่อนเดี๋ยวมีค่าเดินทางให้ไปบริหารเองโอเคไม่เถียงว่ามีแต่อีก 80% นะครับในที่ผมเจออยู่ในทุกวันนี้เลยเนาะคือแบบมันเลี่ยงไม่ได้อะยังไงอย่างผมเองอะบริหารทีมเซลล์อย่างเงี้ยเข้าไปเป็นที่ปรึกษาเข้าไปช่วยสัมภาษณ์เนี่ยโอ้โหถ้ามีรถเนี่ยบอกเลยมันมีชัยไปเกินครึ่งแล้วถึงแม้แบบสัมภาษณ์แล้วอาจจะดูแบบคะแนนมันดูเอียงมาทางอีกคนนึงเนาะแต่พอคนไหนมีรถเนี่ยคนนั้นได้เปรียบแน่นอนนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือที่บอกว่าถึงแม้เวลาที่ทำงานไปกลัวว่าเดี๋ยวไม่ผ่านโปรและเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้รถใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงครับถ้าวันนี้คุณเลือกจะเป็นเซลล์แล้วโอเคผมเอาแบบตรงไปตรงมาเนาะไม่โลกสวยเนาะต่อให้คุณไม่ผ่านโปรที่หนึ่งในการเป็นเซลล์แต่คุณไปสัมภาษณ์งานอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นเซลล์เหมือนกันเนี่ยเขาก็เรียกดูรถคุณอยู่ดีเพราะฉะนั้นการมีรถก็จะทำให้คุณได้เปรียบอยู่ดีแล้วยังไงพอทุนสัมภาษณ์ผ่านคุณก็ยังมีโอกาสในการไปโชว์ผลงานในช่วงผ่านโปรนั้นต่ออยู่ดีเป็นต้นเนาะเพราะงั้นอันเนี้ยผมอยากจะบอกเลยและขอน้องๆเลยนะคือถ้าวันนี้จะเลือกเป็นเซลล์แล้วเชื่อพี่เถอะออกรถรับรองไม่ต้องออกแพงนะเอาคันไหนก็ได้ขอให้มันมีแบบเป็นสี่ล้อมีรถมีขับได้อะให้มันเลื่อนไปได้อะที่มันไม่ใช่แค่แบบมอเตอร์ไซค์หรือว่าแบบเดินทางเป็นขนส่งสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยนะครับรับรองยังไงก็ได้เปรียบตอนผมเองผมบอกเลยนะผมแอบแชร์เลยคือตอนผมเองก็จำเป็นที่จะต้องออกรถเพื่อให้ผู้ว่าจ้างผู้สัมภาษณ์เนี่ยยอมตัดสินใจรับผมเหมือนกันตอนเป็นเซลล์ใหม่ๆเลยแล้วก็รถคันแรกผมอะออกมาเพื่อจะได้งานเซลล์ครั้งแรกในชีวิตตอนนั้นนี่แหละแล้วผมก็เลือกตัวที่มันผ่อนต่ำที่สุดสมัยก่อนของผมมันเป็น Vios ไงต่ำสุดเนี่ยมันผ่อนอยู่สักเดือนละ 4,000 5,000 เนี่ยถือว่าต่ำสุดละแต่ผ่อนยาวๆไปเลยแบบโอ้โห7 ปีกันไปเลยอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องทำเพื่อให้มันได้งานแต่การออกรถครั้งนั้นของผมเนาะมันเปลี่ยนชีวิตผมเนาะมันเปลี่ยนเลยทำให้ผมเนี่ยเติบโตมาจนมาเป็นที่ปรึกษาอย่างทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่าวันนั้นตัดสินใจที่จะเล่นเต็ม 100% นะครับยอมออกรถเลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่าถ้าไม่รอดจะเป็นยังไงบอกเลยครับยังไงในฐานะเราจะลุยในงานเซลล์แล้ว <laughs> ยังไงมันต้องเอาให้รอดเนาะต้องเอาให้รอดเพราะงั้นแนะนำครับต้องมีรถแน่นอน จะบอกว่าทำขึ้นมาในคลิปนี้4ข้อนี้เพราะเจอคำถามนี้บ่อยสำหรับตอนที่สัมภาษณ์งานกับน้องๆหลายๆคนนะครับหรือตอนที่ปั้นน้องที่อยากจะเปลี่ยนสายมาเป็นสายเซลล์เนี่ยเพราะงั้นผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคิดไม่ทันได้คิดเรื่องพวกนี้หรือไม่รู้สึกว่ามันสำคัญมากพอผมเลยมาทำคลิปนี้เนาะเพื่อจะได้บอกว่ามันสำคัญแล้วควรจะต้องรู้ก่อนที่จะเข้าสู่ชีวิตการเป็นเซลล์ด้วย
เวลาเราไปทำงานเนี่ยบอกเลยมันมีเรื่องอื่นที่มันยากมันเยอะแยะกว่านี้อีกมากมายนะครับแต่ทำความเข้าใจก่อนว่านี่คือสิ่งที่จะเจอ
แต่อย่างที่บอกเนาะ เจอเรื่องนี้ไปก่อนแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือหลังจากนี้ถ้าเราประสบความสำเร็จเรื่องพวกนี้มันจะเบามากแล้วผมบอกเลยนะครับว่า mindset ในการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอีกตลอดกาลเลยเรื่องที่มันเหมือนจะยากๆเนี่ยมันจะง่ายขึ้นมาทันทีเพราะเราก้าวข้ามผ่านอุปสรรคพื้นฐานของชีวิตมาเรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้กับคลิปนี้เนาะสำหรับน้องๆที่อยากจะมาเป็นเซลล์หรือใครที่เป็นเซลล์แล้วยังคิดเรื่องพวกนี้เอามาเป็นอุปสรรคขวางกั้นในการทำงานอยู่อยากให้เปลี่ยนความคิดแล้วก็ลองปรับและพัฒนาตัวเองดูครับบอกเลยว่าเรื่องพวกนี้เลี่ยงไม่ได้แต่อยากให้เอาชนะใจตัวเองและเอาชนะอุปสรรคในเรื่องนี้ให้ได้เนาะและเดี๋ยวยังไงไว้มีโอกาสมาพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับในรายการของพูดจาภาษานักขายนะครับกับผมเนาะเดี๋ยวจะมีไอเดียหรือประสบการณ์อะไรต่างๆนี่แหละสำหรับเซลล์แต่ละท่านนะในฐานะเซลล์รุ่นพี่และที่ปรึกษาด้านการขายอย่างในปัจจุบันนี้เดี๋ยวจะมาแชร์กันเพิ่มเติมนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ